สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะเจอกันทุกสิ้นเดือนก็กดติดตามกันไว้นะคะ การดูดวงนี่จะเปลี่ยนไปคือว่า เอ่อ ถ้าเราดูดวงของเดือนไหนเนี่ย เราก็ชื่อราศีนั้นก่อน อย่างเช่น ครั้งนี้เราดูดวงของเดือนมิถุนายนเนี่ย ก็ขอเริ่มที่ราศีมิถุนก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่กรกฎสิงห์กันตุลจนถึงพฤษภ การดูดวงครั้งนี้เป็นการอ่านการจรของดวงดาว ในแต่ละเดือนไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้ตรงบางคนบางคนก็ไม่ตรงนะคะ ถ้าการที่เตือนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะแต่ละคนเนี่ยยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก แต่ถ้าสิ่งที่เตือนเนี่ยเกิดขึ้นจริง ขอให้ทุกคนตั้งสติให้ดี ตั้งรับ ทุกคนเนี่ยแก้ไขปัญหานั้นได้ ก็ขอแนะนำให้นำหลักธรรมะเนี่ยเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นมรรคองค์แปด หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถที่จะลดความทุกข์ของพวกคุณได้นะคะ อันที่นี้มาดูดวงของชาวราศีมิถุนเนี่ยประจำเดือนมิถุนายนกันว่าเป็นไงกันบ้าง อย่าลืมนะคะว่ามีบางเคสที่น้าหมอเคยเตือนไว้ว่า มีสิ่งลี้ลับติดตามตัวคุณอยู่ อาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณเอง หรือเพื่อนสนิทของคุณ คุณก็ทำบุญให้เขาละกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดังลัคนาคุณก่อนเลย ตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งวินาศเนี่ย ณ เวลาเนี้ยมันจะมีดาวอาทิตย์อยู่ ดาวมฤตยูอยู่ ตำแหน่งวินาศเนี่ยมองได้ว่า ถ้ามองได้สองมุมนะ มุมดีเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณ สนับสนุนตัวคุณ แต่ถ้ามองในตำแหน่งที่เสียเนี่ย เป็นการว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางตัวคุณได้ อืม มองได้สองมุมนี่แหละ ทีนี้เรามาดูว่า พอวันที่สองมิถุนายนเนี่ย ดาวพุธคุณอ่ะจะย้ายมาอยู่ตำแหน่งวินาศไปร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูมีดาวเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งดวง อยู่ประมาณสักพุธอยู่ประมาณสักสิบกว่าวันน่ะในช่วงเนี้ย ก็เลยมองว่าในช่วงสิบกว่าวันเนี่ย คุณน่าถ้าเรามองมุมนี้ก่อนนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไหนมาไหนกับญาติพี่น้องตัวคุณเอง พ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณอาจมีการไปเที่ยว หรือบางคนมีการไปกินเลี้ยงสังสรรค์ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเรามองมุมเสียปุ๊บ มุมเสียเนี่ยคือหมายความว่าช่วงนั้นน่ะ ใครอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าซื้อบ้านซื้อรถก็ได้ แต่ ที่ผมเสียเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเกิดจากเอกสารข้อตกลงต่างๆ แม้กระทั่งคำพูดของตัวคุณเองเนี่ยก็มีปัญหาได้ อันนี้ก็ต้องระวัง บางคนก็จะมี เพื่อนหรือญาติพี่น้องคุณเองอะ มาขอยืมเงิน นี่คือมุมเสียนะ ก็ต้องไปดูว่าณเหตุณตอนนี้ เหตุการณ์ของ ขอโทษนะคะ เหตุการณ์ของชาวราศีมิถุนแต่ละคนน่ะอยู่ในเหตุการณ์แบบไหน อ่ะ ทีนี้ พอวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ย ดาวอาทิตย์คุณก็ย้ายและ ย้ายไปอยู่ที่ ไปกุมลัคนาคุณเอง เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน จะอยู่จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม อาทิตย์ย้ายไปอ่ะ แล้วก็จังหวะประมาณสัก สิบแปด มิถุนายนเนี่ย พุธคุณน่ะก็สลัดเดินไปกุมลัคนาคุณอีก จนถึงวันที่ สาม กรกฎาคม ก็เลยคาบเกี่ยวหลายเรื่อง ก็คือในช่วงที่ ดาวอาทิตย์ย้ายไป คุณก็แบบเพื่อนคุณก็มาหาคุณ มาหาตัวคุณ แล้วจังหวะที่ มีเพื่อนคุณมาหาตัวคุณ แล้วก็มี อ่า บางเคสก็จะมีเรื่องของญาติพี่น้อง มาพึ่งพาตัวคุณด้วย หรือ แม่คุณ ญาติพี่น้องคุณอ่ะ อาจจะมาพักอยู่กับคุณก็ได้นะ หรือจะมีการเดินทาง อันนี้เป็นเรื่องที่ดีละ จะ เอ่อ มี จะมีการเดินทางไปไหนวันนี้ก็ ไม่มีอุปสรรคใด ไม่ติดขัดใด หรือคนที่เคย คิดจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรเนี่ย ข้อตกลง ข้อตกลงต่างๆ เงื่อนไขสัญญาเนี่ย ก็ลงตัว ไม่มีอุปสรรค ลงตรงจุดเนี่ย อันนี้ดูแล้วว่า ต้องไปดูว่าในเหตุการณ์ของชาวราศีมิถุนแต่ละคนเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะ อันต้องไปดูกัน อันนี้นาก็อ่านไปตามของเรื่องของดวงดาว เป็นเรื่องอะไร อันที่นี่เรื่องของการเงินบ้าง มองว่าการเงินของชาวราศีมิถุนน่ะ ก็ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามา แล้วก็ บางคนก็จะมีลาภเข้ามา แต่ลาภเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับ ถูกได้มาเนี่ยไม่เต็มไม่เต็มหน่วยหรอก คุณจะต้องแบ่งส่วนไปให้ คนนู้นคนนี้ แล้วแต่ว่าคุณจะแบ่งไปให้ใคร แต่ก็มองว่า บุตร บุตรโบราณคุณเองอ่ะ ก็จะช่วยคุณหาเงินทองคุณ หารายได้ให้คุณได้ ไม่น่าเป็นปัญหาเลยเนาะ เพราะว่าจริงๆเรื่องการดูเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย ทุกคนอ่ะ ทุก จะต้องมีค่าใช้จ่ายประจำอยู่แล้ว ทุกเดือนอ่ะ ไม่ว่าเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอะไรสารพัด แต่ว่าดีหน่อยว่าอาจจะมีลาภเข้ามาบ้าง เข้ามาก็ต้องถูกแบ่งตัดทอนไปให้ ลูกหลานหรือบริวารคนเองอะไรประมาณนี้ อันนี้คือการเงินนะคะ แล้วทีนี้ คุณมาดูที่ดาวเกต เพราะดาวเกตคุณตอนนี้อยู่ในเรือนสหัชชะ ก็หมายความว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมี เพื่อนได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอเพื่อนเก่า หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็เป็นไปได้ หรืออีกอะบางคนก็อาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเพื่อนคุณเอง หรือเป็นเครื่องรางของขลังก็ได้นะคะ แต่ละเคสเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยอาจจะได้จะได้ไปทั้งหมดเลย ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะ แต่คนนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็อย่าลืมนะ มันจะมีตำแหน่งหนึ่งว่าที่ดาวเสาร์อ่ะย้ายอยู่ ที่ราศีกุมเนี่ยเป็นระยะเวลา สองปีครึ่ง ในช่วงสองปีครึ่งเนี่ยก็ยังมีเรื่องของในการ ถ้าใครที่ทำธุรกิจ นำเข้าส่งออกนะนะมองว่าในช่วงนี้ก็มีการเดินทางติดต่อ ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้วแต่ไป บางคนก็อาจจะย้ายไปจำ สาขา ต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้ บางคนได้รับมรดก บางคนก็ต้องมีเรื่องของระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันเนี้ยในรอบสองปีครึ่ง ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ส่วนการงานน่ะมองแล้วว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไร เพราะว่าการงานคุณช่วงนี้ก็จะทำรับผล ผลตอบแทนของคุณยังดีอยู่ในระยะเวลาหนึ่งปี แล้วสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจอะไรแล้วคือมีเก็บเงินก้อนไว้ก้อนหนึ่งเนี่ย น้าขอแนะนำว่าให้ไปดูดวงเถอะค่ะ คุณจะได้เห็นว่า ดวงคุณอะสามารถทำธุรกิจเองได้ไหม หรือ ไม่สามารถทำธุรกิจเองได้ คือในดวงพื้นชะตาเดิมมันจะมีบอก ถ้าเราไปดูแล้วว่าเราไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ยนะ เราเอานำเงินก้อนเนี่ยไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ คือถ้าไปทำอย่างนี้เงินยังอยู่กับตัวคุณน่ะ แต่ไม่มีแนะนำว่าให้ไปออกเงินกู้นะ ไม่คุ้มหรอก อันนี้ก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าคนอยากที่จะทำธุรกิจอะไร เพราะว่าอย่างน้อยไปดูแล้วเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนทั้งก้อนที่คุณเก็บมา ระยะเวลาที่คุณเก็บมากี่ปีอะ อันนี้ก็ไปพิจารณากันนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ก็ยังดีกันอยู่ ยังมีความสุข เดินทางไปเที่ยว มาเที่ยวไหนด้วยกัน แล้วก็ บางคนก็อาจจะคู่ คู่คุณอาจจะแนะนำคุณให้ ลองทำอันนี้ดูสิ แนะนำ ให้คุณทำอะไรกันที่เกิด รายได้กับตัวคุณเองอะ นี่แต่ละเคสก็ต้องไปว่ากันนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย บางเคสนะ เอ่อ จะมีการหึงหวงกันเกิดขึ้น อันนี้ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะ นะขอให้ทุกคนน่ะอย่าใช้อารมณ์ เวลาคุยกันควรใช้ด้วยเหตุและผลคุยกัน จะไม่น่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ขอเตือนไว้นะ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีเรื่องของการหึงหวงอะ และสำหรับคนที่ไม่มีคู่เนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาแหละ แต่ดูดีๆค่ะ ใช้ระยะเวลากันดูหน่อย ถ้ายังไม่ตัดสินใจที่จะเลิก คู่ชีวิตนะ ก็ ก็คุยได้ คุยได้ปกติ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณจะ อยากแต่งงานมีคู่ครองขึ้นมาเนี่ย คุณคิดให้ดี ตัดสินใจให้ดี เพราะว่าถ้าตัดสินใจเร็วเกินไป บางทีเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ชีวิตคุณอะ ความสุขคุณอะ มันจะหายไปทันทีเลยนะ เพราะว่าการเลือกคู่ชีวิตเนี่ย มันจะมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าเขาจะมีแต่ละศาสนาเนี่ยเขามีข้อจำกัดของเขาอยู่แล้ว นิสัยของคนสองคนน่ะไปด้วยกันได้หรือเปล่า ไลฟ์สไตล์อีก อันนี้ก็ให้ไปพิจารณากันเนาะ และส่วนคนที่ หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ไม่ว่าหญิงว่าชายนะ ต้องระวังให้มากเลย เพราะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์มันสามารถสร้างกันได้ ทำได้ดีมากเลย อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าก็มีตัวอย่างที่ข่าวแล้ว คือบางอย่างอะทันสมัยได้ บางอย่างน่าจะแบบโบราณบ้างก็ดีนะ อย่างไอ้ที่หาคู่ผ่านแอปอะ น่าว่า ไม่น่าไป ไม่น่าไปดูเลย แค่เราเจอหน้าคนปกติที่คุยกันอยู่ เจอกันปกติที่เห็นหน้ากันจริงๆเนี่ย ไม่ได้ผ่านแอปอะ ยังจะไว้ใจกันไม่ได้เลย แล้วถ้าเราหาผ่านแอปเนี่ย ก็ยิ่งเข้าไปใหญ่ อันนี้อยากให้ทุกคนน่ะ พิจารณากันให้ดีๆค่ะ ทีนี้สำหรับเคสที่ความรักผิดหวังมาตลอด ไม่ ไม่สมหวังเนี่ย นะขอแนะนำให้ไปดูดวงนะคะ คุณจะได้เห็นว่าดวงคุณเนี่ยมีคู่ได้ไหม หรือดวงคุณไม่มีคู่ แล้วมีเนี่ย ดีหรือเปล่า ถ้ามีไม่ดีเนี่ย ก็นะว่าคุณไปโฟกัสเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน การดูแลพ่อแม่เถอะค่ะ อันนี้เป็นความสุขที่แท้จริง และอย่างหนึ่งคุณทำงานหาเงินใช้คนเดียวเนี่ย เวลาคุณอยากไปเที่ยวที่ไหน คุณก็ไปเที่ยวกับเพื่อนคุณ ก็มีความสบายใจนะ ไม่มีใครมาตามหึงหวงคุณด้วย อยากจะไปไหนก็ไป อันนี้ชีวิตคนจริงๆมองนะ ชีวิตคนโสดมันก็จะดีไป จะดีไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ให้ก็ไปพิจารณากัน อ่า ทีนี้มาเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ฟันกระดูกเข่า เส้นประสาท คอ หลอดลม แล้วก็ โควิด แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู อันนี้ยังต้องระวังอยู่นะ ทุกคนเนี่ย จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ใช่ไหมคะ ขอแนะนำว่าให้ลองดูที่น้ำตาลกับไขมันสูงไหม ถ้าน้ำตาลกับไขมันสูงเนี่ยจะเป็นสาเหตุของหลายโรคเลย นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่เห็นผล โดยที่เกิดอุบัติเหตุน้อยสุดเนี่ยก็คือการเดิน นะคิดว่าเดินวันหนึ่งอ่ะห้ากิโลสักหกเดือนเนี่ยไขมันน้ำตาลลง ต้องไปทดลองดูนะ ถ้าทดลองทำว่าลง ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะว่าอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุกัน สำหรับคนมีลูกหลานน่ะเขาก็จะมีลูกหลานดูแลไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับคนโสดน่ะที่ไม่มีลูกหลานดูแลเนี่ย เราต้องทำให้ตัวเองแข็งแรง เวลาไปไหนมาไหนเนี่ย จะได้ สะดวกคล่องตัวด้วย สำหรับคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ร่างกายเราต้องแข็งแรงเนาะ แล้วก็ทานน้ำกันเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ร่างกายจะได้สดชื่นด้วย ทีนี้ขอเตือนเรื่องการที่ไปดูหมอนะ การดูหมอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องงมงายนะ นะอยากให้ทุกคนเนี่ยดูอย่างมีสติ อย่างถ้าเราไปดูแล้วมีคนทักเราว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ นะเข้าใจเลยว่า คนถูกทักเนี่ยมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะแนะว่าหนึ่งคุณไปวัดไปทำบุญ สอง คุณกลับไปไหว้พ่อแม่คุณหรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะ ไปไหว้ไปขอพรเขาแล้วก็ล้างเท้าเขา นำล้างน้ำล้างเท้าอะมาอาบ สาม ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สี่ สิ่งใกล้ตัวพวกคุณเลย การสวดมนต์การนั่งสมาธิอันเนี้ย ต้องทำสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะจะรู้ว่าช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง ทีนี้ สุดท้ายนะก็บอกว่าชีวิตน่ะคือการเดินทาง ถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนน่ะสู้ให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนน่ะทุกคนน่ะรอด และอย่างหนึ่งปัญหาเนี่ยเป็นการ เข้ามา ท้าทายเราเองนะ แล้วถ้าเรา แก้ปัญหานั้นได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณน่ะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ก็ขอฝากให้ทุกคนน่ะจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะทำให้คุณเนี่ยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ